หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดขบวนการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมในที่สาธารณะอย่างต่อเนื่องนั้นก็มาจากต้นทุนค่าใช้จ่ายที่สูง ในการที่จะกำจัดกากเหล่านี้นะคะ ต้นทุนที่ว่าก็มาจากเทคโนโลยีที่ใช้มีการกำจัดค่ะรวมไปถึงความเข้มงวดในการใช้มาตรฐานของรัฐด้วยค่ะ
ครับโดยกากอุตสาหกรรมก็มีอยู่หลายประเภท แล้วก็มีหลายสารประกอบนะครับ ซึ่งถ้าหากไม่เข้มงวดในทุกกระบวนการแน่นอนครับว่าผลกระทบที่เล็ดลอดออกมาสู่สาธารณะและสิ่งแวดล้อม ยากต่อการประเมินค่าได้ครับไปติดตามเรื่องนี้กับคุณดวงดาวอิสริยะในช่วงวาระประเทศไทยครับคุณดวงดาวเชิญครับ
ค่ะซึ่งจากการฟื้นฟูเบื้องต้นในแต่ละจุดที่พบการลักลอบทิ้งนะคะตัวเลขการฟื้นฟูก็ปาเข้าไปถึงหลักแสนถึงล้านบาทแล้วค่ะยิ่งถ้าเป็นกากจากโรงงานที่ใช้สารเคมีประเภทสารก่อมะเร็งงบประมาณระยะเวลาและผลการฟื้นฟูนั้นก็ยากจะคาดเดานะคะเพราะว่าสารบางชนิดสะสมในธรรมชาติเป็นเวลานานและอาจปนเปื้อนในห่วงโซ่อาหารด้วยค่ะ แม้ว่าปริมาณกากอุตสาหกรรมในบ้านเรานั้นจะเพิ่มขึ้นตามการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมและการบริโภคนะคะแต่เวลานี้กลับมีบริษัทรับกำจัดกากอุตสาหกรรมที่มีประสิทธิภาพได้มาตรฐานเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นค่ะและด้วยต้นทุนค่าบริการที่สูงนะคะก็ทำให้โรงงานที่กำเนิดของเสียเลือกใช้บริการบริษัทขนาดเล็กไม่ก็ลักลอบทิ้งเพื่อลดต้นทุนค่ะ
แม้จะผ่านการตรวจปริมาณและชนิดสารพิษในกากอุตสาหกรรมที่ต้องการกำจัดจากโรงงานต้นทางมาแล้ว แต่การชั่งน้ำหนักรถและตรวจสอบใบกำกับการขนส่งของเสียอันตรายซ้ำอีกครั้ง ก็ยังคงเป็นมาตรการที่บริษัทบริหารและพัฒนาเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือ Genco ให้ความสำคัญ เพราะเป็นบริษัทกำจัดกากอุตสาหกรรมเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐทำให้ที่นี่จำเป็นต้องควบคุมมาตรฐานการกำจัดตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางอย่างรัดกุม
คือจริงๆของเราจะเป็นของเสียอันตรายนะครับเรียกว่า hazardous waste ก็คือเป็นกากของเสียอันตราย ที่ น้อยรายที่จะได้รับ อนุญาตในการบำบัด ค่อนข้างจะมี ระบบที่ต้นทุนสูงในการบำบัดของเสียอันตราย
กากของเสียอันตรายจะถูกส่งไปยังอาคารปรับเสถียรเพื่อให้สภาพความเป็นกรดด่างมีค่าเป็นกลาง ก่อนนำไปผสมปูนซีเมนต์เพื่อห่อหุ้มของเสีย รอการส่งต่อไปยังหลุมฝังกลบ ส่วนกากตะกอนในรูปของเหลวโดยเฉพาะจากโรงงานชุบโลหะที่มีสารอันตรายสูง จะต้องใช้สารเคมีเปลี่ยนให้เป็นของแข็งในน้ำเสีย แล้วแยกของแข็งออกจากน้ำก่อนนำน้ำไปบำบัดจนผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ความซับซ้อนของกระบวนการบำบัดทำให้ต้นทุนการกำจัดสูงขึ้นตามไปด้วย โรงงานผู้กำเนิดของเสียบางแห่งจึงเลือกจ้างบริษัทที่ให้ราคาถูกกว่า แม้จะไม่สามารถตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานได้
ผู้ก่อกำเนิดเนี่ยถ้าเป็นบริษัทที่เขาให้ความสนใจกับสิ่งแวดล้อมนะครับรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเขาจะเลือกบริษัทที่บำบัดกากที่ถูกต้อง แต่ถ้าผู้ก่อกำเนิดจะลดต้นทุนนะครับก็เข้าไปสู่กระบวนการที่ไม่ถูกต้อง
เ
ประเทศเราตอนนี้ถ้าเทียบเนี่ยผมว่ายังต่ำกว่าญี่ปุ่นประมาณ 5 เท่าค่ากำจัด แต่ในขณะที่มาตรฐาน emission ต่างๆ เราใกล้เคียงกับเขาเลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้มันก็ค่อนข้างจะทำให้โรงงานที่จะทำการกำจัดบำบัดอย่างถูกต้องเนี่ยก็จะต้องมีต้นทุนที่สูงมากนะฮะซึ่ง ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าของเสียอยู่นอกระบบอีกเยอะด้วย
ตั้งแต่ปี 2552 เป็นต้นมาปริมาณกากอุตสาหกรรมที่เข้าสู่กระบวนการบำบัดของบริษัทรับกำจัดที่ได้มาตรฐานลดลงกว่า40%ส่วนหนึ่งมาจากการลักลอบทิ้งเพื่อประหยัดต้นทุน ขณะที่ปัจจุบันมีกากอุตสาหกรรมที่เข้าสู่ระบบกำจัดอย่างถูกต้องเพียง80%อังสนาวงศ์เจเซม ไทย PBS รายงาน
ข้อมูลจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมระบุนะคะว่าปัจจุบันมีโรงงานรับกำจัดกากอุตสาหกรรมกว่า 1,700 แห่งทั่วประเทศค่ะ แต่ก็มีไม่ถึง100แห่งนะคะที่เข้าร่วมโครงการจัดระดับมาตรฐานโรงงานของเสียของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเป็นเพราะว่าโรงงานเหล่านั้นไม่มีระบบขนส่งที่ดี วิธีบำบัดไม่ได้มาตรฐาน และจัดทำบ่อฝังกลบไม่ถูกต้องค่ะทำให้แม้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นจะพยายามผลักดันให้เกิดความรัดกุมทางกฎหมายเพียงใดแต่การกำกับดูแลก็ยังไม่ครอบคลุมพออยู่ดีค่ะ
ในแง่ของการออกใบอนุญาตเนี่ยผมคิดว่ามีขั้นตอนที่ชัดเจนพอสมควร แต่ปัญหาจริงๆผมว่าเป็นเรื่องของการกำกับอย่างที่เรียนไว้ก็คือ ถ้าเกิดปริมาณที่รับไปไม่ มากกว่ากำลังที่สามารถทำได้เนี่ยกว่าจะรู้อีกทีบางทีมันก็ช้าไปแล้วก็ถูกของเสียก็ถูกเอาไปลักลอบทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ
ประธานกลุ่มอุตสาหกรรมการจัดการเพื่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมนะคะว่าสำนึกรับผิดชอบของโรงงานต่างๆเป็นอีกปัจจัยค่ะที่ผลักให้สถานการณ์ลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมนั้นขยายวงกว้างขึ้นเนื่องจากที่ผ่านมานั้นหลายโรงงานไม่รับผิดชอบกระบวนการจัดการนะคะตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางขณะที่โทษปรับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ต่ำค่ะทำให้ผู้กระทำผิดไม่กลัวที่จะถูกดำเนินคดีในส่วนของผู้ประกอบการธุรกิจรับบำบัดและกำจัดกากอุตสาหกรรมเองก็มีการแข่งขันตัดราคากันค่อนข้างรุนแรงนะคะเพื่อให้ได้กากของเสียเข้าสู่โรงงานในปริมาณที่คุ้มทุนค่ะอย่างเช่นของเสียประเภทกรดนะคะจะมีต้นทุนการบำบัด 2-3 หมื่นบาทต่อตันค่ะหากไม่สามารถจัดการได้หรือว่ามีเทคโนโลยีที่ไม่ดีพอของเสียเหล่านี้ก็อาจถูกลักลอบทิ้งตามที่สาธารณะนะคะซึ่งทำให้มีต้นทุนการกำจัดเพียง 1-2,000 บาทต่อตันเท่านั้นค่ะ ในเรื่องนี้สภาอุตสาหกรรมเสนอนะคะว่ากรมโรงงานอุตสาหกรรมจำเป็นต้องกวดขันและจัดการอย่างจริงจังกับผู้กำจัดที่ไม่ได้มาตรฐานและไม่น่าเชื่อถือค่ะอย่างเช่นการระงับใบอนุญาตหรือว่าไม่ต่อใบอนุญาตให้ นอกจากผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชุมชนและสิ่งแวดล้อมรวมถึงภาพสะท้อนของมาตรการรับมือที่ไม่เท่าทันกับการเพิ่มขึ้นของกากอุตสาหกรรมแล้วนะคะองค์กรเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมนั้นก็ยังกังวลค่ะว่าสถานการณ์ลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมอาจนำไปสู่การทบทวนเร่งดำเนินการเปิดบ่อบำบัดน้ำเสียรวมคลองด่านกลับมาติดตามเรื่องนี้ในวาระประเทศไทยวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณดวงดาวค่ะ
ต่อที่เรื่องการศึกษานะครับความขัดแย้งในเรื่องมหาวิทยาลัยออกนอกระบบที่หลายฝ่ายโดยเฉพาะด้านนักศึกษาจากหลายสถาบันกำลังติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดว่าจะลงเอยอย่างไรนั้น ได้ข้อสรุปนะครับโดยหลักการเบื้องต้นแล้วนะครับจากรายการเวทีสาธารณะของสถานีไทย PBS ที่ได้เชิญฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้มาล้อมวงสนทนาร่วมกันครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทุกฝ่ายมีโอกาสหันหน้าพูดคุยกันจนได้แนวทางแก้ปัญหาร่วมกันครับติดตามจากรายงานชิ้นนี้ครับ
อัตราค่าเทอมที่เพิ่มสูงขึ้นในหลายสถาบันได้กลายเป็นความกังวลใจของฝ่ายนิสิตนักศึกษาซึ่งเชื่อว่าเป็นผลพวงจากนโยบายการออกนอกระบบของมหาวิทยาลัยที่พวกเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจของฝ่ายผู้บริหาร
ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยที่พวกหนูได้ทำตามกลไกคือไม่ว่าจะเป็นยื่นหนังสือไม่ว่าจะเป็นจัดเวทีอะไรเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะได้พบปะกับท่านผู้บริหารตรงๆสักครั้งแล้วก็ท่านผู้บริหารไม่เคยลงมารับฟังความคิดเห็นของนักศึกษาเลยแม้แต่นิดเดียวว่านักศึกษาต้องการอะไร
ผมรู้สึก ทนไม่ได้กับความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับเพื่อนผมพี่ผมน้องผมในการเก็บค่าเทอมที่แพงเกินไป ผมทนไม่ได้กับสวัสดิการ ที่ไม่ดีขึ้นผมทนไม่ได้กับ การที่จะต้องซื้ออาหารนะครับซื้อน้ำที่มีราคาแพงขึ้นจากการที่มหาลัยขึ้นค่าเช่านะครับร้านขายข้าวขายน้ำในมหาวิทยาลัย
จากข้อเสนอของฝ่ายนักศึกษาที่ต้องการมีตัวแทนเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาซึ่งรับผิดชอบนโยบายมหาวิทยาลัยในกำกับรัฐอธิบายว่ายากที่จะเป็นไปได้แต่ก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสการมีส่วนร่วมในแนวทางอื่น
การมีส่วนร่วมมีหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็ในวิถีทางของแต่ละมหาวิทยาลัยก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ละสังคมก็ไม่เหมือนกัน ผมเสนออย่างนี้
ค่ะ
ถ้าน้องๆรวมตัวกันได้ เหมือนกับที่ผมเสนอให้พนักงานมหาวิทยาลัยยังมีช่องทางที่จะเสนอความคิดเห็นต่างๆ เข้าไปได้ ตีประเด็นไปเลย นะแล้วก็บอกไปเลยว่าขอให้เขียนว่าให้นักศึกษาเนี่ยมีส่วนร่วมในการกำหนดข้อบังคับทุกข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษา
ค่ะ
ให้อยู่ในพรบด้วยแค่นี้เอง
ค่ะ
ในเวทีสาธารณะครั้งนี้มีตัวแทนผู้บริหารของมหาวิทยาลัย 6 แห่งร่วมสนทนาซึ่งทั้งหมดมีความเห็นสอดคล้องกันว่าควรมีแนวปฏิบัติกลางที่ทุกมหาวิทยาลัยที่ออกนอกระบบแล้วได้ใช้เป็นแนวทางการบริหารจัดการพื้นฐานที่มีมาตรฐานเดียวกัน หลังการสนทนาร่วมกันในเวทีสาธารณะเครือข่ายนิสิตนักศึกษายืนยันว่าพวกเขาไม่ได้คัดค้านการออกนอกระบบเพียงแต่เรียกร้องการปฏิรูปที่เป็นธรรมพร้อมยื่นหนังสือต่อรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาโดยมีสาระสำคัญให้ยุติกระบวนการยกร่างพระราชบัญญัติของแต่ละมหาวิทยาลัยพร้อมดึงร่างดังกล่าวกลับมาทบทวนอีกครั้งโดยมีตัวแทนจากฝ่ายนักศึกษาเข้าร่วมพิจารณาด้วย